งามนะคะ ไปฮอดปึ๊บโดยเฉพาะวันพระวันเจ้านะคะ เพิ่นก็จะไปฟังเทศน์ฟังธรรม ไปฮอดนะคะ ขึ้นไปทำอยู่ศาลาสวดมนต์นะคะ สวดมนต์แล้วแล้วนะคะ ก็ต้องมีความอดความทนนะคะ อดทนในการปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า ปฏิบัติตนอยู่บนความลำบาก กุศลเจริญยิ่งนะคะ แปลว่าหยังแปลว่าเวลาเราปฏิบัติธรรมนี่นะคะเราต้องขัด ต้องฝืนนะคะ ด้วยความบ่สบายอกบ่สบายใจ แต่เราต้องเพื่อที่จะก้าวเข้าสู่กุศลสิ่งนั้นนะคะ ดังนั้นนะคะ ที่เราไปปฏิบัติธรรมเราตามใจ เมื่อเราตามใจตัวเองนะบ่คะสิ่งหยังสิเกิดขึ้นอกุศลเจริญยิ่ง คือความบ่ดีบ่งามนี่เข้าข้างเจ้าของนี่กิเลสโตเฮานี่มันมีกิเลสใหญ่เป็นเจ้าเรือนอยู่แล้วนะคะ เช่นเฮาไปปฏิบัติธรรมนะคะ ไปปฏิบัติ สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับครูฐปณีอีกอีกคลิปหนึ่งนะคะมื้อนี้ครูฐปณีจะมาแบ่งมาปันค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆค่ะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจธรรมะโลกุตระจากพระโอษฐ์ช่อง YouTube ธรรมะโลกุตระจากพระโอษฐ์นะคะ หรือที่ติดตามในช่อง Facebook ที่เป็นชื่อครูฐปณีที่เป็นภาษาอังกฤษค่ะ พี่น้องคะเอ่อพี่น้องเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลทำบุญทำทานนะคะ บางคนเนาะค่ะเนาะเวลาไปปฏิบัติธรรมเพิ่นว่าไปปฏิบัติธรรมนี่ไปเพิ่นใส่ชุดขาวไปอย่างดีอย่างงามนะคะ ไปฮอดปึ๊บโดยเฉพาะวันพระวันเจ้านะคะ เพิ่นก็จะไปฟังเทศน์ฟังธรรม ไปฮอดนะคะ ขึ้นไปทำอยู่ศาลาสวดมนต์นะคะ สวดมนต์แล้วแล้วนะคะ ก็ต้องมีความอดความทนนะคะ อดทนในการปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า ปฏิบัติตนอยู่บนความลำบาก กุศลเจริญยิ่งนะคะ แปลว่าหยังแปลว่าเวลาเราปฏิบัติธรรมนี่นะคะเราต้องขัด ต้องฝืนนะคะ ด้วยความบ่สบายอกบ่สบายใจ แต่เราต้องเพื่อที่จะก้าวเข้าสู่กุศลสิ่งนั้นนะคะ ดังนั้นนะคะ ที่เราไปปฏิบัติธรรมเราตามใจตัวเองนะบ่คะสิ่งหยังสิเกิดขึ้นอกุศลเจริญยิ่ง คือความบ่ดีบ่งามนี่เข้าข้างเจ้าของนี่กิเลสโตเฮานี่มันมีกิเลสใหญ่เป็นเจ้าเรือนอยู่แล้วนะคะ เช่นเราไปปฏิบัติธรรมนะคะ ไปปฏิบัติธรรมพระก็เทศน์สวดมนต์แล้วก็เทศน์พอเทศน์แล้วปึ๊บบางคนเนาะค่ะเนาะพุทธปณีไปเห็นนะคะ เวลาปฏิบัติธรรมใส่ชุดขาวไป นอนกลางศาลาก็ยังมีค่ะ นอนถึงกลางศาลาเลยด้วยว่าเมื่อยนะคะ กะตัวนั้นก็เป็นด้วยร่างกายเฮาอาจสิบ่สมบูรณ์ก็บ่ไปเพ่งโทษเพิ่นหรอกค่ะ อาจจะบ่สมบูรณ์เช่นปวดขาปวดแข้งปวดนั่นปวดนี่นำตัวนำตนต่างๆก็อาจสิเฮ็ดให้ อดบ่ล้นทนบ่ได้นะคะดังนั้นนะคะพี่น้องคะ พระพุทธเจ้าเพิ่นเว้าไว้ว่าการปฏิบัติธรรม บ่ว่าสิเป็นรูปของสมมุติสงฆ์หรือเป็นญาติธรรม พี่น้องสามารถปฏิบัติธรรมอยู่ไสก็ได้ อยู่บ้านก็ได้ นะคะซึ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเฮานี่เป็นธรรมะทั้งนั้น เริ่มที่การตื่นนอนขึ้นมานี่จิตใจเฮาเบิกบานบ่ บ่แม่นตื่นขึ้นมาแล้วบ่บ่เบิกบานบ่เบิกบ่บานมีความเศร้าหมองในจิตในใจ นะคะบางคนมีความเศร้าหมองตื่นขึ้นมาเศร้า นะคะคิดฮอดพ่อที่ตายไปคิดฮอดแม่ที่ตายไป คิดฮอดพี่คิดฮอดน้องที่สูญสิ้นชีวิตออกจากกันหรือพี่น้องอยู่กวงอยู่ไกลคิดฮอด ก็เกิดความเศร้าความหมองขึ้นมา นี่ใจบ่เบิกบานแล้วค่ะพี่น้อง ดังนั้นนะคะสิ่งที่จะเบิกบานได้เฮาจะต้องปฏิบัติจิตปฏิบัติใจเฮาตื่นขึ้นมาอยู่กับปัจจุบัน นะคะอยู่กับปัจจุบัน นะคะและบานนี้เวลาเฮาปฏิบัติธรรม นะคะปฏิบัติธรรมนะคะพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าผู้ใดเพิ่นได้รูปเป็นพระสงฆ์ได้รูปในองค์เป็นสงฆ์ได้คลุมผ้ากาสาวพัสตร์ถือว่าเป็นบุญวาสนานะคะได้เป็นผู้ชายสามารถบวชใน ผ้ากาสาวพัสตร์ของพระพุทธเจ้าถือว่าเป็นเป็นบารมีอย่างยิ่งใหญ่ ที่นี่เมื่อคลุมผ้าลงไปแล้วเนี่ย มันอยู่ที่ตัวผู้คลุมผู้ที่รับผ้าคลุมไปแล้ว นะคะได้รูปของสงฆ์แล้วไผสิปฏิบัติ ดีหรือสิปฏิบัติชั่วใส่เจ้าของ การที่ปฏิบัติดีเป็นดีร้อยเท่าของมนุษย์โลก การปฏิบัติชั่วก็บ่ได้แตกต่างเป็นชั่วร้อยเท่า คำเข่าที่พี่น้องพ่อแม่ที่ใส่หยอดลงไปในบาตร หย่อนลงไปในบาตรแล้วเฮาก็ดื่มกินตัวนั้น ถ้าพี่น้องถ้าพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าผู้ใดก็ตาม ที่เพิ่นปฏิบัติบ่ได้ จำกินก้อนฟืนก้อนไฟ ก้อนไฟก้อนเหล็กก้อนแหลมกลืนลงไปในท้อง ก้อนเข่าแทนที่สิเป็นเข่าเป็นน้ำกลายเป็นก้อนไหม้ นะคะ กลายเป็นก้อนไหม้ก้อนอิหยังที่ไหม้น้ำโตน้ำตนเฮาออก นะคะเข่าเผาโตเผาตนเฮา เผาลำคอเข้าไป พอกินเข้าไปแล้วสิ่งเลวทรามมันก็พ่นออกมานะคะ เอ่อครูฐาปนีได้มาได้ยินมานะคะครูฐาปนีบ่ได้ไปบวชเป็นพระแต่ได้เห็นได้รู้ นะคะ พระบางรูปอยู่นำกันก็ทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ครูฐาปนีเป็นเด็กน้อย พระที่เป็นเจ้าวัดค่ะเนาะ โยนกาน้ำใส่เณรน้อย ย้อนว่าใส่ให้เณรน้อยเอากาน้ำไปให้ เณรน้อยเพิ่นบ่ได้ดังใจนะคะ เณรน้อยก็เอาไปให้ ไปให้ปุ๊บก็โยนใส่จั่งซี้ก็มีนะคะ ซึ่งตัวนั้นน่ะมันเป็นการโหดร้ายทารุณ เพียงแต่ว่าได้ผ้าคลุมไปแต่ว่าจิตใจบ่โปร่งบ่ใส บ่ขัดบ่เกลา ประ ประพฤติกรรมแนวนี้ จะบ่มีในรูปของพระสงฆ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ถ้าผู้ใดที่เพิ่นได้รูปเป็นสงฆ์นะคะ เพิ่นได้บวชในพระศาสนาพุทธเนี่ย ก็เป็นบารมียิ่งใหญ่นะคะ กับอยู่ที่เพิ่นปฏิบัตินะคะ ปฏิบัตินะคะ ระงับอกระงับใจ ระงับแรกๆก็คือระงับค่ะ ต่อไปข้างหน้าก็คือค่อยๆซ้อค่อยๆเกาออก เหลาออกคือไม้ คือไม้ปลายแหลมนะคะ เหลาออกให้มันออกมือละเล็กมือละน้อย เพราะว่าในรูปเป็นสงฆ์เนี่ยนะคะ บ่แม่นไปละท่อง ท่องภาษาบาลี ท่องนั่นท่องนี่ ท่องสูตรมันสูตรนั่นพระสูตรนี่ ท่องได้ติดกับปาก ท่องเก่งนะคะ แต่บ่สามารถที่เอาบทพระอภิธรรมตัวนั้นมาปฏิบัติเพื่อปฏิบัติตัวเฮาได้ ก็เป็นบาปเป็นกรรมของเจ้าของเอง บ่มีไผหยิบออกได้นะคะ พี่น้องค่ะ เฮ็ดแล้วคือเฮ็ดไปเลยนะคะ พี่น้องสินอนคุดคู้อยู่ในใต้ถ้ำหรือพี่น้องสิอยู่นำชีวิตปัจจุบัน พี่น้องก็ต้องเสวยวิบากกรรมนั้น หรือพี่น้องเฮ็ดดีเฮ็ดกุศลที่เกิดขึ้นปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมด้วยความบริสุทธิ์ใจ ด้วยความบริสุทธิ์ พี่น้องก็เสวยวิบากกรรมตัวนั้นคือกัน อันนั้นเอิ้นวิบากดี วิบากบ่ดีก็รับค่ะ รับเอาหมดทุกอย่าง เพราะฉะนั้นนะคะ พี่น้องคะ วิบากกรรมเป็นเรื่องใหญ่โตเป็นเรื่องน่ากลัวนะคะ น่ากลัวที่สุดคือเรื่องวิบากกรรม คันพี่น้องยังเข้าใจว่ามันบ่ขี่ช้างมันสูบยามาแล้วก็ พี่น้องจะมีชีวิตที่เร่าร้อน เริ่มไปจากการกินการอยู่พี่ละ ชีวิตสิเร่าร้อนค่ะ เจ็บป่วยอันใดมันควรจะราบรื่นในชีวิตมันก็บ่ราบรื่นนะคะ มันจะเกิดการเร่าร้อนนะคะ เขาเอิ้นว่ากฎแรงดึงดูดนะคะ มันเป็นพลังงานชนิดหนึ่งค่ะ คุณงามความดีนี่บ่มีโตมีตนให้เฮาจับเฮาบายหรอกค่ะ แต่มันเป็นพลังงานรูปหนึ่งค่ะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องธรรมะโลกุตระจากพระโอษฐ์ค่ะพี่น้อง ค่ะ พี่น้องคะ คนเฮาเกิดมาบนความฮักของพ่อของแม่ เกิดจากการรูปรักรูปที่เฮาพ่อแม่เฮาฮักกัน เฮาจึงเกิดได้ใหญ่มาเป็นผู้เป็นคน แต่เฮาหอบหวยในจิตวิญญาณเฮามาด้วยความทุกข์ค่ะ ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ และทุกข์เท่านั้นที่ดับไป คนที่จะแกะจะหยิบออกจากจิตจากใจเฮาได้ ความทุกข์กองมหาศาลเฮาจะเอาออกได้โดยตัวเฮาเองค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ครูฐาปนีค่ะ